หลังจากที่ได้เรียนรู้วิธีการในการบันทึกการตัดต่อเสียงการใช้งานเอฟเฟกต์ต่างๆในโปรแกรม Nero Web Editor กันมาแล้ว ในตอนนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการในการสร้างงานบันทึกเสียง เพื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะครับ สมมุติว่าผมได้บันทึกเสียงที่ผมต้องการเข้ามาใน track แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มสาธิตตั้งแต่วิธีการในการใช้เอฟเฟกต์เพื่อปรับแต่งเสียง ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน track นะครับ แล้วก็โปรแกรมจะสลับเข้าไปที่โปรแกรม Nero Web Editor จากนั้นเราก็ลองใส่เอฟเฟกต์เพื่อปรับแต่งเสียงเราให้น่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่จะใส่เอฟเฟกต์นั้นก็ทำไฮไลท์ที่แถบคลื่นเสียง อย่าลืมนะครับก่อนใส่เอฟเฟกต์ทุกครั้งต้องทำไฮไลท์ก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ไปที่เอฟเฟกต์ ลองใช้เป็นเอฟเฟกต์ delay นะครับ แล้วก็ลอง preview เสียง ที่เราต้องการปรับดู กด preview พร้อมกันนั้นก็สามารถปรับค่าต่างๆไปพร้อมกันได้เลยนะครับ การปรับก็ให้ใช้เน้นการฟังเป็นหลักนะครับ ถ้าฟังออกมาแล้วดูดีก็ สามารถบันทึกไว้ใช้ได้ ก็ลองปรับ จนกว่าจะเป็นที่พอใจนะครับ ถ้าหากเราไม่พอใจเสียงเอฟเฟกต์แบบ delay ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเสียงเอฟเฟกต์แบบอื่นได้นะครับ อย่างเช่นเอฟเฟกต์ reverb ซึ่งก็จะให้เสียงในลักษณะ ทำให้เสียงมีความก้องกังวานเช่นกันนะครับ เราสามารถปรับค่าต่างๆ ไปพร้อมกับการฟังเสียงที่เกิดขึ้นกับเสียงที่เราบันทึกโดยการกดที่ปุ่ม Preview นะครับ เราจะได้ทราบถึงว่าเราปรับค่าต่างๆ ไปนั้นให้เสียงในลักษณะอย่างไร ซึ่ง ลักษณะแบบนี้จะทำให้เรา มีความสะดวกในการปรับแต่งเสียงนะครับ เมื่อพอใจแล้วก็ให้คลิกที่ตกลงนะครับ จากนั้นก็ให้ปิดหน้าจอของโปรแกรม Nero Web Editor ไป โปรแกรมจะถามเราว่าเราต้องการ บันทึกสิ่งที่เราได้เปลี่ยนแปลงไปเมื่อสักครู่หรือไม่ ก็ให้ตอบ yes นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ บันทึกสิ่งที่เราได้ปรับแต่งเสียงไป ในเมื่อสักครู่นั้นนะครับ จากนั้นเราจะมาเพิ่ม ดนตรีประกอบรายการนะครับให้เราคลิกขวาแล้วเลือก แทรกแทร็ก เราก็จะได้แทร็กใหม่ขึ้นมา นั้นก็ให้คลิกขวาที่แทร็กใหม่นะครับ เลือกแทรก Audio File เพื่อเลือกเพลงที่เราต้องการนำมาเป็นเพลงประกอบรายการ เลือกมา1เพลงนะครับ เมื่อแทรกเพลงประกอบรายการเข้ามาแล้วก็ให้เราขยับ track ที่เป็นเนื้อหาของรายการนะครับ เพื่อที่เราจะเว้นช่วงระยะเวลาให้เพลงประกอบรายการเล่นก่อนที่จะเข้าสู่รายการ แล้วก็จากนั้นก็ให้ทำ fade in เอ้ย fade out นะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปที่ track เพลงนะครับ ดูช่วงเวลาให้เหมาะสมนะครับว่าเราจะให้มันช่วงที่ทำ fade out นั้นอยู่ตรงไหนของช่วงเสียงเพลงก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ ก็ต้องทำ fade out ให้ลงไปจบตรงช่วงนั้นพอดีนะครับ เราก็เลือกช่วงที่เราต้องการทำ fade out ทำแถบไฮไลท์แล้วก็ไปที่ระดับเสียงเลือก fade out มีด้วยกัน4รูปแบบเราเลือกใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ตามความเหมาะสมนะครับ เลือกทำ fade out เมื่อเราทำ fade out เราก็จะได้แถบคลื่นเสียงดังภาพนะครับ จากนั้นก็ปิดหน้าโปรแกรม Nero Wave Editor ไป จากนั้นเราจะทำ fade in นะครับ เมื่อในช่วงที่เป็นช่วงสุดท้ายของเนื้อหารายการนะครับ เพื่อที่จะนำออกจากเนื้อหารายการ เราจะทำ fade in ให้เสียงเพลงประกอบรายการดังค่อยๆดังขึ้นมา